อืม อืม
คำภาทำไร
นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งทำไมอ่ะ
นี่ ไปตลาดมาได้มะม่วง
โอ้มะม่วง อย่าบอก
จะทำข้าวเหนียวมะม่วง
เหรอทำเป็นเหรอ
<laughs> ดูมาไปดูมาแล้ว
วันนี้เราจะทำข้าวเหนียวมะม่วงกันด้วยครับเด้อ
ใช้กะทิกล่อง นี่ ใส่ไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำมูลข้าวเหนียวนะครับเนาะ ใช้กะทิ ประมาณเท่าไหร่ปริมาณ
อันนี้เราใช้ห้าร้อยมิลลิลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตรต่อข้าวเหนียว
ใช่ หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกรัมเลยเหรอ
ใช่
อืม เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวกะทิเนาะกะทิกับน้ำตาลใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลใช้ปริมาณเท่าไหร่
น้ำตาลใช้สองร้อย สองร้อย
สองร้อยมล
สองร้อยเออสองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม
นี่แล้วก็จะใส่ไป
อ๋อเคี่ยวเลย
ใส่ไปเคี่ยว
เคี่ยวทำน้ำมูลกันนะครับเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆเนาะ
ใช้ไฟอ่อน
ครับป่ะ
ใช้ไฟอ่อน
อืม
เราเคี่ยวใช้ไฟอ่อน
เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันเนาะ
ค่อยๆแบบ ให้น้ำตาลละลาย
อืมละลายเข้ากับกะทิ
ใช่แล้วก็คนไปเรื่อยๆใบเตยจะได้หอมใบเตย
ไอ้เขียวๆนั่นคืออะไร อ๋อ
แล้วใส่ใบเตยด้วยใส่เกลือเราจะใส่เกลือหนึ่งช้อนชา
ใส่เกลือลงไปน้ำด้วยครับเด้อหนึ่งช้อนชา เคี่ยวให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำข้าวเหนียวมูนนะครับเด้อน้ำมูนที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นะครับเนาะ
ข้าวเหนียวแบบ
นี่แล้วเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปแช่แบบนี้เลย
นี่ เม็ดสวยมาก
ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมนะครับเด้อ
แล้วเราจะคนให้เขาเข้ากันก่อน
ใส่ไปเลย แล้วก็คนข้าวเหนียวกับน้ำมูนเนาะน้ำมูนให้เข้ากันเนาะเชฟคำภา
ใช่
อ่านี่ให้แต่เป็นเม็ดไข่เม็ดมันแบบนี้นะครับเด้อ
ใช่เราจะกวนให้เม็ดมันแตกก่อน
เอาก่อนเราไปทานเราแช่ไว้นานไหมครับพา
เราจะทิ้งไว้สิบนาที
อ๋อสิบนาทีถึงจะ
ใช่สิบนาทีแล้วเราค่อยมากวนอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมา กวนข้างล่างขึ้นมา
อ๋อ อืม
นี่เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้
ฝาเอาฝาหม้อปิดฝาไว้ด้วยครับเด้อ อืมแล้วก็รอประมาณสิบนาทีครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้สิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะเปิดดูกันเลยโอ้นี่คืออะไรประมาณนี้อ่ะทำไงต่อเชฟคำภา
ว้า นี่เราจะคน
กลับด้านบ่
ใช่
อืมเอาข้างล่างขึ้นมาเอาคนอีก อืมพี่น้องน่ากินมากเลย
ฉ่ำมากอ่ะ
กินได้ยัง
ก็กินได้แหละถ้าอยากกินก็กินได้
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะทิ้ง
ทิ้งไว้สิบนาที
ใช่ ไว้อีกสักสิบนาที
อืม คนจากข้างล่างขึ้นมานะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักสิบนาที
แล้วจ้า
ข้าวเหนียวมูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกับม่วงกันนะครับ
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เมนูขนมหวานพี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงมาจ้าแซ่บๆน้ำกันค่ะเมนูคลายร้อน ชิมก่อนพี่น้อง ว้าวโรยถั่วเหลืองน้ำ อืม โอ้ย แซ่บ แช่เย็นมาข้าวเหนียวเย็นๆมะม่วงก็เย็นโอ้ย เข้ากับอากาศร้อนพี่น้อง อืม อืม อืมข้าวเหนียว ช่วงนี้ไอ้มะม่วงน้ำดอกไม้กำลังสุกค่ะ อืม โอ้แซ่บ มาพี่น้องมาค่ะ อืม อืมข้าวเหนียวแบบฉ่ำๆเลย ทำเองกินเองกันเลยได้หลาย <laughs> เต็มถาด อืม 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 แซ่บ ไปข้าวเหนียวแล้วก็อืมมะม่วงพี่น้องอืมนี่แหละ แซ่บ อืม หอมใบเตยหอมกะทิอืม อืม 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 อืม